โอ้ยตายตายตาย
อ่ะ มาแล้วฮะบรรยากาศที่สนามนะครับเกมคู่แรกของวันนี้ครับเพอร์เพมูดนะฮะที่ใช้ทีมการท่าเรือครับเจอกับระยอง เอฟ ซี
ใช่แล้วนี่ติ๊กผู้หญิงดูบอล
เออ
นะมีอีกติ๊ก
ใช่ค่ะ
เออ
หนึ่งนะฮะมีอีกติ๊กหนึ่ง
ติ๊กไหนอีกอะ
นะฮะ ในการนี้นี่ไงยุทธการขยับเหงือก
<laughs> ทำ
อะไรวะ
ติ๊กกินสี
โอ้ติ๊กติ๊กกินสีเหรอ
ครับเอ้าลุยขึ้นมาแล้ว
อ้าว
เอ้ย
ระยองยิงเข้าไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โห
<laughs>
อ๋อ
มาแล้วครับประตูแรกวันนี้ครับระยอง
นี่ไง
เอฟ ซี
อ่านี่เวลาเราจะเห็นเขาดีใจเราก็จะตัดภาพมาอย่างนี้
อืมจริงๆจะเอากี่ account ก็ได้นะ
ครับ
ใช่แต่แค่คุณต้องเปลี่ยน
แค่แบบ
account นะ
ใช่ต้องเปลี่ยน
อ่า
account นะ
คือไม่ใช่ว่าคุณให้พยายามจะสมัครมาสมัครสมัครเพิ่มเติมอ้าวแล้วหลุดมาก่อนลูกนี้ครับมาแล้วครับบูโน่หลุดมาอีกแล้วบูโน่บูโน่จ่ายมาสุดสวยโอ้โหเรียบร้อยเลยครับสองประตูต่อศูนย์ล้ำหน้าหรือเปล่า
อ๋อ โอ้ อ้าว
นี่ไ
อ้าว
ล้ำ
ง
โอ้โหอาจารย์มิสเตอร์ธนากะนะครับยกธงเป็นลูกล้ำหน้าครับลูกนี้
เดี๋ยว ทำทำไมทำไมทีมงานดูสะใจจังเลยอะ
โอ้โหนี่
อ่ะ
ได้ไหมจ๊ะได้ไหมจ๊ะสักท่อนหนึ่ง
ต้องต้องถาม
ทันหรือเปล่าเกิดทันหรือเปล่า
อุ้ย ไม่ทันค่ะเอาง่ายว่าทุก
หวั่นใจช้ำรูดมนุษย์ช้าง
เอ้ยเอ้ยใช่ใช่ฟังเอ้ยนี่เนี่ยเนี่ยคุณคุณเลยค่ะ
อ่า
นี่ไงคุ้นใช่ไหมคุ้น โดนไหม
อ๋อ
นี่ไง
คุยเล่นไม่ได้เลยฮะ
คุ้นเลย คุ้นเลย
โอ้ยวามอสวามอสกันไปเลยครับ
อย่างต่อเนื่อง
ได้น้องเด็กซ์เข้ามาแล้วก็คุณแบ็คแพนเตอร์ครับโอ้โห
คือเล็กแรกเนี่ยเขาจะมีบางคนที่เป็นคนระยองพื้นเพด้วย
อืม
อาจจะแบบ ยังไม่ได้จัดจ้านขนาดนี้ไง
อ่ายังไม่เข้าขากัน
อ่าแล้วดูครับท่าเรือมาคราวนี้
ดู อืมโอกาสแรก
โอ้ย้อนมาเป็นลูกฟาวก่อนครับลูกนี้ แล้วดูฟรีคิกครับณัฐวุฒิอยู่ที่บอลแล้ววิ่งมาปั่นปัดไป้ได้ซ้ำทันไหมเปิดมายัดบัดมง
โอ โอ้
เอ้า
อ้าวได้เฉยเลยครับโอ้ยบอลไม่มีอะไรสุดท้ายได้เฉยครับหนึ่งประตูต่อสอง
อ้าว อ่ะ
เกมของการท่าเรือก็ดีขึ้นมาครับ
อืม
พยายามบุกกดดันแต่ว่ายังไม่ได้ประตูตีเสมอนะฮะ
ก็ทุ่มไกลมาตรงนี้ครับมงต่อโอ้โหไอ้เดียดีมากครับ
โอ
พิทบูพยายามจะวิ่งเข้าไปเก็บบอลครับไม่ได้เปิดยาวขึ้นมาครับการท่าเรือบอลอยู่ที่โกซุนกิ ไหลไปให้กับบดินทร์ผาลาแล้วก็ปาดเข้ามายิงโอ้
โอ
เฮ้ย
โห
้ย
เอออ่ะมาลุ้นกันต่อครับกับฟรีคิกเล่นเร็วลูกนี้ของทางการท่าเรือครับออกมาทางฝั่งซ้าย โบลี่ครับ ทำชิ่งหนึ่งสองมา ศิวกรจากกุบศาสตร์ครับต่อต่อมาลูกนี้ยิงโอ้โหยังติดเซฟครับ
อืม
ลูกทุ่มครับโอ้โหทดเวลาแล้วนะครับ
มีมาแล้วหนึ่งคนนะคะ
แล้ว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 พอพอพอผ่านไหม
ขอบคุณ คุณจักรเพชรบอกว่าจะติ๊กหรือตักแต่ผมก็รักเอ้ยแต่ผมก็ยังรักนะคะบุรีรัมย์ทั้งใจอุ้ยมีใส่ทีมที่ตัวเองเชียร์
อืม
อ่า
ด้วย
อ้าวแต่
ใช่ใช่
เออ
ว่าแต่ว่าการ
ใช่ อ้า
โอ้
ท่าเรือ โอ้โหตีเสมอได้ครับในช่ว
ย
โอ้โห
งทดเวลานาทีสุดท้าย
โอ้
โอ้โหแล้วก็มายิงนาทีสุดท้าย
โอ้แล้ว พอเผลอจบเนี่ยจบแล้วครับ โอ้โหคู่แรกแบ่งแต้มไปเฉยเลยครับ
ดูฮะอ่ะมาแล้วนะฮะเกมครึ่งแรกครับคู่เดี่ยวชนมือครับระยองเจอกับการท่าเรือโดยพบมูดนะฮะ
ครับผม อ่า และแมนยูใช่ไหม
ครับ
บ้านเราก็มีการมอบรางวัลแบบนี้ให้ให้กันเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
อืม
อ่า
อ่ะมาดูเกมกันต่อครับ ยี่สิบห้า นาทีการท่าเรือครับบุกหนักเลยแล้วจังหวะนี้หลุดเดียวเข้าไปยานิกโบลี่ครับยิงโอ้โห
อืมโอ้
กระซวกลูกนี้ครับตะข่ายเกือบขาดขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม
แล้วก็ยังเหมือนเดิมในปีนี้ครับ และ
น้องติ๊กพอจะได้ไหมเชียงใหม่
เชียงใหม่อ๋อเชหนุ่มเชียงใหม่ดีค่ะ
ไม่ใช่
แหม่
เชียงใหม่ชายเมียงสิอ้าว
<laughs> อ๋อ
ไม่รู้ชายเมียงหรือเปล่าแต่นี่มาแล้วครับ
เออ
สองต่อศูนย์ เผาดี้บอกมึงเล่นอะไรกันอยู่จัดประตูไปให้เลย
ครับใช้พานุพงศ์ครับ พานุพงศ์เล่นเข้ามาให้กับพิษบูแล้วตวัดยิง
โอ้
อืม
ลูกนี้ยังติดเซฟสามอีกทีหนึ่ง
โอ้โห
ยังติด
โอ้โห
โอ้แล้วก็ไม่ได้ครับโดนเคลียร์ไปก่อน
โอ้โห ลูกนี้จ่ายยัดมาครับยังเก็บได้ บอล ใจพยายามยัดไปทางเดิมเสียแล้วครับแล้วระยองจะสวนกลับขึ้นมาทะลุช่องต่อมาสวยไม่ล้ำหน้าหลุดมาแบบนี้หลุดมาโอ้
อืม โอ้ โอ้
ย
ยแหลก
อ๋อ
แหลกไล่นะ
อ๋อ แหลก <laughs> แหลกไล่
แหลกไล่แหลก
แหลกไล่แหลกไล่
แหลก
ไล่
แหลกไล่
ไล่ได้อยู่
นี่ไง
ครับ
เออรู้สึก
ได้อยู่ที่แปลว่าได้อยู่จริงๆนะ
อ๋อนี่ไงคุณเต่าเข้ามาแล้วครับเฉลยครับพี่
อืม
เจมเรืองแสงครับแห่เรืองศักดิ์ครับ
โอ้โห ไม่โอเคอะนะมุกแต่ว่ามันเกี่ยวข้องอะไรอะแต่ว่าโอ้
<laughs>
<laughs> แล้วนี่ไง
โหเข้าไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ย
สองหนึ่ง
สองหนึ่งแล้วฮะ
โอ้ยเงินรางวัลในการยิงประตูเนี่ยก็จะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
มีแยกกันไป
แล้วทีชาร่านี่ก็อันดับสามนะ
อ่า
อ่ายี่สิบห้าประตูอ้าวแล้วก็ลูกนี้บรรลุเผาดี้ยิงแล้วก็บอลโอ้โหยังติดเซฟอยู่ครับตัวนี้สองแง่สามง่ามนะคุณบอล
โอ้ <laughs>
อ่ะลุยขึ้นมาครับระยอง บอลมาอยู่ที่ พิษบูพิษบูลากลุยไปแล้วก็ยิงสองสองครับ
โอ้
อ้าว
เอาจนได้ครับระยองทิศตองโด
ที่ตังโด
ทิศไงทิศ
ไม่อันนี้อันนี้คือ นักบอลคนไหนจะศึก
อ๋ออันนั้นเขาล่าศึกแล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่ทิสทิสไงทิสตองโด
อืม
เออ
อ่าแล้วก็จังหวะนี้ระยองพลิ
โอ้
โอ้
กขึ้นแซงครับโอ้โห
โอ้ย
ย
มาแล้วครับทีชาร่าครับ
นี่ไง อ่าขึ้นมาที่สองร่วมแล้วครับ
อืม
โอ้โหยี่สิบเจ็ดประตูครับเป็น pro player ชาวไทยที่ยิงเยอะสุดนะฮะในประเภทเดียวแล้ว
แล้วแล้วแล้ว
โอ้
มาอีกหรือเปล่า
หยุดไหม
โอ
หยุดไม่หยุด้
โอ้โห
ไม่หยุด เกือบ
ร่วมเชียร์ทีมที่คุณรักนะคะก็
อ่
อืม
คือกดตรงนั้นเลยนะคะ
า ครับ อ่ะช่วงท้ายเกมครับมาลุ้นกันหน่อยครับลุยขึ้นมาบูโน่เปาโลลูกสี่มาไหมลูกสี่ยิงแล้วก็โอ้
อืม โอ้
โอ้โห
โห
เกมที่แล้วท่าเรือก็ตีเสมอได้ดูครับมาแล้วครับพาวดี้พาวดี้จ่ายมาแรงไปหน่อยครับ
อืม โอ้
แล้วแบบนี้ผมว่าจบนะ
อืม
อืม
เนี่ยมันทดมาแล้วสองเรียบร้อยเลยครับ <coughs> มามามาบอกกันหน่อยช่วงหลังคุณ เชียร์ยังไงกันบ้างนะอ่าเพราะเห็นล่าสุดในเพจทุกสโมสรก็เริ่มแชร์แล้วนะ
ครับ ครับ
อืม
เพจสิงห์เชียงรายก็มีเอาคอนเทนต์ไปแชร์ป่าเป็นแบบคุณหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
เอ้ยแต่จริงๆสุดท้ายดีว่าสเปคมันเป็นเป็นเพียงแค่ที่เอาตั้งไว้เฉยๆอะ
เขาเรียกกรอบกรอบที่เราตั้ง
ใช่ใช่
อืม
เอาไว้
แต่สุดท้ายคือแบบมันก็ไม่ได้ตามสเปคที่เราต้องการแบบเป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
อ้าวแล้วลูกนี้ระยองโอ้โห
อ้าว โอ้โห
มาเฉยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
ได้แบบงงๆครับลูกนี้ครับ
ได้แบบ
เฮ้ยเอาถาดมาทำไม
อ๋อ
อ๋อเช็ดเช็ดรอเช็ดรอหน่อย
อ๋อเช็ดหาดอ๋อ
บอลโอ้ท่าเรือมาสวยครับเนลสันโบนินยาเอาคืนสำเร็จครับ
อืม โอ้
โอ้ให้หลังแป๊บเดียวครับ
อ้าว โอ้โห
สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งเลย อ่า
ใช่ไหม
อ่ะช่วงท้ายครึ่งแรกครับมาดูกันครับจังหวะลุยขึ้นมาของระยอง บอลอยู่ที่สุวัฒน์ไหลมาแล้วลูกนี้
โอ้โ
โอ้ย
จอจอเรียบร้อยครับสองประตูต่อหนึ่งครับระยอง้ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง
ห โอ
ไปถึงพี่เขาบังบอกว่าอ๋อไม่กินน้ำหอมติดอยู่เลยครับ <chuckles>
อื ม
เฮ้ยไอ้นั่นมันออกอาการออกอาการชัดเจนแล้วนะโอ้ยตายตายแต่เราเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมนะเปิดสายตั้งแต่ต้นรายการมาเลย
อ่าแต่ว่าคุณบอลโอ้โหท่าเรือยิงก็ติดเซฟครับ
อืม จริงๆก็ได้ตอนนี้ก็ถือว่าดีนะคะ
อืม
ดีกว่าไม่ได้เลยอ่ะ
ครับ
อ้าวเงียบ
อ่ะ
ครับครับท่านอะ
<laughs> คือคุณไม่มีอะไรบ้างเลยเหรอ
ไม่คือเรา
คุณคือคุณจะเล่นเขาแต่คุณไม่มีอะไรตอบโต้เขาเลยอะ
เรา
อ้าวแต่ว่ายิงลูกนี้เรี้ยบร้อยครับตีเสมอ
โอ
สองสอง ครับการท่าเรือ
โอ้และเกมของท่าเรือเอาแล้วครับตอนนี้เริ่มจับจังหวะได้นาทีหกสิบแปดครับ เวลายังพอมีอยู่ ออกมาทางขวาสุดสวยครับแล้วเปิดย้อนกลับมายิงแล้วโอ้โห
โอ้ โหย
มงไม่ได้โอ้บอลมันเลยศีรษะไปหน่อยครับตัวมงไม่ถึงพิทบู พิทบูเก็บบอลตรงกลางแล้วจ่ายมาถึงเมธีครับเมธีคืนกลับมาจ่ายมาอีกทีแล้วยิงติดเซฟ
โอ้ย
ไม่ได้ซ้ำครับบอลมัน
มาจีบเราเพราะฉะนั้นเราขึ้นคานเลยนะคะ
อืม
เรา
<chuckles>
<laughs>
เราไม่ได้คุยเรื่องฟุตบอลเก้าทั้งวี่ทั้งวันนี่เนาะ
อืม
ใช่ค่ะใช่
เราแค่ดูบอลเอาความมันเฉยๆ
ใช่ค่ะ
อ่าแต่ว่าท้ายเกมมาอีกแล้วการท่าเรือมงไม่เข้าครับโอ้โห
โอ้โห ครับระยองจะเล่น play safe แบบไหนครับ ออกมาทางฝั่งซ้ายสุดโอ้และสวยด้วยครับ บอลออกมาซ้ายสุดสวยเมธี เมธีสุดเส้นหลังแล้วเลือกเปิดกลับมา
อืม
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
เออ
นี่อะไรครับทีเด็ดเหลือเกินครับระยอง เอฟ ซี วันนี้ทำได้ครับยิงท้ายเกมแซง สามสอง ครับ
แหมยากแล้วครับเพราะว่าระยองนี่ลงไปแพ็กกันแน่นเลยฮะอ่ะโอกาสตีเสมอมาแล้วโบนินยาโดนลุมสามแล้ว
โอ้ โอ้โอ้
อ้าว
ก็โอ้ฉลับแล้วก็ไม่มีอะไรครับ
โอ้
แบบนี้ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดแล้วครับเปิดเกมมาน่าจะจบครับเรียบร้อยครับ
จบ
โอ้ระยองวันนี้สุดยอดมากเลยครับเฉือนชนะไปในคู่นี้อีกสามประตูต่อสองครับ
ครับ